ยัง
ยัง
ยัง ยัง
ยังมี ยังมี
ยัง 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 ยัง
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 ยังยัง
ยัง
มี มี
ยัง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 มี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 
ฮอร์โมน ฮอร์โมน
ยังมีฮอร์โมน
ฮอร์โมน ฮอร์โมนจริงๆนะ
ถ้าฮอร์โมนส์ยังมีต้องมา งานคืนสู่เหย้านิเทศจุฬา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังมีฮอร์โมนส์ พบกัน สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ที่คณะ เพราะนิเทศศาสตร์ครบ ห้าสิบ ปีได้แค่ครั้งเดียว
เมนยังไม่หมด คุณต้องมา